ว่าที่วิศวกรแล้วก็นักวิทยาศาสตร์ทุกคนนะครับ วันนี้พี่เด่นก็มาให้กำลังใจน้องๆนะครับ ที่จะสอบ TPAT สามในส่วนของ part เชิงกลที่พี่เด่นสอนไปนั่นเองนะครับ ฟิสิกส์ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ทุกอย่างมีสูตรแล้วก็มีคำตอบ ขอแค่น้องๆตั้งสตินะครับ แล้วก็สิ่งที่น้องๆเรียนมาเนี่ยจะพาน้องๆไปถึงฝันแน่นอนนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบครับไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย
สำหรับในส่วนของตัวเลขและมิติสัมพันธ์เนี่ย concept เนี่ยไม่ยากเลย เพียงแค่น้องๆเนี่ยหาความสัมพันธ์หรือ pattern ได้ ไม่ว่าโจทย์จะซับซ้อนแค่ไหน น้องๆสามารถทำได้อย่างแน่นอนครับ เด็กๆเมกาเราเก่งอยู่แล้ว ยังไงพี่นายก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนตั้งใจทำข้อสอบนะครับ แล้วก็ได้คะแนนดีๆ ปังๆ และประสบความสำเร็จในชีวิตและสอบติดในคณะและมหาลัยที่ตนเองต้องการ พี่นายเป็นกำลังใจให้ครับ สู้ๆ
สำหรับสนามสอบ TPAT สาม ที่กำลังจะถึงนี้นะครับ ใน part ของความคิดแล้วก็ความสนใจทางวิทย์เนี่ยพี่ซันก็อยากจะฝากให้น้องๆเนี่ยติดตามข่าวสารทางด้านของวิทยาศาสตร์ให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็เชื่อมั่นนะครับในทักษะด้านวิทยาศาสตร์ของตัวเองนะครับ ต้องขอบอกเลยว่าข้อสอบใน part เนี้ยมันไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ พวกเราเป็นกำลังใจให้น้องๆเมกาเสมอเลยนะครับ น้องๆเมกาเก่งที่สุดอยู่แล้วครับ สู้ๆนะครับ